นี่นะครับ นี่คือผักบุ้งของเรา
อ๋อ
ผ่านไปสี่วันแล้ว
เปปเปอร์มินต์นี่ก็โหแตกไวมาก
มามิ้น
หอมอันนี้หอมหอมหมากฝรั่ง
ของเหมือนหมากฝรั่งเลยอ่ะ ใช่
ตอนแรกเขานึกว่าสาระแหน่ ตอนแรกพ่อกรนึกว่าสาระแหน่แต่จริงๆเฮ้ยไม่ใช่
นี้
รดน้ำยังเนี่ยยังไม่ได้
อย่าไปจับสิ
นี่
รดน้ำเลย
พ่อกรรุดแล้วเมื่อเช้า นี่เห็นไหมมันเริ่มออกเป็นพวงเห็นไหม
นี่
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ในช่องคิดดีทีวี
เย
ครับผม
้
วันนี้เนี่ยเราจะมาปลูกผักนะฮะ แต่ตอนนี้เราต้องมาดูก่อนว่าอะไรมันเป็นอะไรนะฮะ
ใช่ นี่คืออะไรเนี่ย ดินเหรอ
อันนี้คือดินที่เขาผสมแล้วพร้อมปลูกนะคะ
อันนี้คือดินดิน ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็อันนี้ก็คือเมล็ดพันธุ์ผักที่เราซื้อมาอันนี้ก็คือคนทำสวนนะคะ
Okay. ใช่ใช่
<laughs> นี่น้องเตรียม เดี๋ยวแม่ว่าอันนี้น่าจะพังหมดแน่เลย
อ่าตอนนี้เนี่ยเราต้องเพาะใช่ไหม
ใช่
เราก็ต้องแบบว่า
ใส่ดินลงไปก่อน
อ่า อ่ะตอนนี้นะครับ เราก็เราก็อันนี้ละ
เตรียมดินเสร็จแล้วนี่นะคะเอาสี่แถวก็พอเนาะเพราะว่ามันใหญ่มาก
เตรียมดินเสร็จแล้ว แล้วก็ ใช่แล้วก็อันเนี้ยเราจะโรยไปหนึ่งสองสามมะเขือเทศ
อันนี้คืออะไรมะเขือเทศสีดา
สีดา ฉันเสียใจ
บักซีดา
ซึ่งไม่รู้ว่ามันเสียหรือยังนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยกดลงไป นี่เห็นไหม
อืม
คือมันขึ้นมากี่ต้นก็คัดเอาแค่สองต้น เท่านั้น
โห โคตรเปลือง
มันก็
เปลืองมาก
ก็มันอันนั้นไม่ได้นี่เราก็แบบนี้ไปเลยเห็นไหม
ตอนนี้ทั้งเซ็ต
ทางนี้ทั้งเซตนี่คือบอกซอย
บอกชอย
ใส่ไปห้าเม็ดเลยอ่ะ
บอกชอย
แล้วก็เพราะว่าไอ้พวกถั่วฝักยาวพวกเนี้ยก็ลงไปในนี้เลยดีกว่า แล้วค่อยไปแยกเข้าแปลงนู้น
โอเค อ่า เราจะฉีดให้ทั่ว ๆ นะคะ ตอนนี้ชุ่มแล้ว
เดี๋ยวเราจะอัปเดตความคืบหน้าเรื่อยๆนะครับ
ใช่
อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูว่าผ่านไปสองสามวันแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับ
โอเค
อ่า
วันนี้เราจะมาปลูกผักบุ้ง
ใช่
ด้วยขวด
<laughs> คือน้องดีเจเนี่ยเขาอยากปลูกผักบุ้งกินเองนะครับ มันไม่ใช่แค่ผักบุ้งด้วยนะ ตอนนี้ปลูกหลายผักมาก
อืม
ก็จะใช้วิธีก็คือว่าปลูกแค่ในขวดอย่างเงี้ย
อือฮึ
อ่า ก็แบบว่า เอาวิ
เอาน้ำมา
ใช่วิธีการ เดี๋ยววิธีการเนี่ยจะให้น้องดีเจอธิบายแล้วกันนะครับ อ่าวิธีการแรกคือยังไงครับ น้องดีเจ
ใส่เมล็ดลงไปในน้ำก่อนครับ
ครึ่งหนึ่ง
Okay.
เราจะแช่ไว้หนึ่งคืนนะครับ
ใช่
โอเคค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาเตรียมพวกอุปกรณ์ที่จะปลูกไว้ในขวดนะครับ วิธีตัดขวดก็คือตัดแบ่งครึ่งอย่างนี้นะ อ่า เพื่อที่ต้องการอันนี้ให้มันจุ่มลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเจาะรูแถวๆนี้นะครับ
อืม
นี่เราก็เจาะรูอย่างนี้แล้วนะครับ
ใช่
อ่า แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะให้น้องดีเจเอาดินมาลงแล้วก็เอาเมล็ดมาลงนะครับ
ใช่
โอเค อ่ะตอนนี้นะครับ ตอนเนี้ยเราได้เมล็ดผักบุ้งนะครับ
ใช
แช่น้ำไปแล้วหนึ่งคืน
่
บางบางอันก็แตกรากแล้ว
อืม
อ่า ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาตักดินใส่ในตรงนี้นะครับอ่าน้องดีเจจัดการเลย
ใช่
อ่ามันเป็นอย่างนี้
อ่า
นะครับ เขาเป็นอย่างนี้ก็จะให้น้องดีเจเนี่ยตักเมล็ดใส่ไปสักประมาณแบบว่า อ่าเราแบ่งเป็นสามส่วนก่อนในเนี้ย
อืม
แบ่งสามส่วน
เพราะเรามีสามกระป๋อง
ใช่เพราะเรามีสามกระป๋อง อันนี้หนึ่งเนาะตักใส่ไปเลย
หยิบ นับ
จากนั้นก็ฉีดน้ำให้ชุ่มๆ
อ่าตอนนี้ฉีดน้ำให้ชุ่มๆเอาน้องตื่นเต้นด้วย
ชุ่มไปถึงข้างล่างเลยนะ
ใช่ครับ
ก็นี่นะครับ
อ่าเทน้ำเข้าไป ก็ประมาณนี้ อ่า
แล้วก็มันก็จะได้แบบชุ่มตลอดเวลาใช่ไหม
มันก็จะดูดน้ำขึ้น
ประมาณนั้น มันก็จะดูดน้ำขึ้นครับ มันมีรูระบายอากาศอยู่ด้วยในข้างล่างเห็นไหม
เห็นครับ
อ่า เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะครับ ให้ครบสามสามกระป๋องนะครับ
ใช่
แล้วเดี๋ยวอันเนี้ยเขาบอกว่าให้ตั้งไว้ที่ร่ม
อืมฮึ
ผ่านไป
จนกว่าใบมันจะแตก
จนกว่าผ่านไปสิบวันใช่ไหม
อืม
อ่า พอใบมันแตกขึ้นมาปั๊บก็ค่อยเอาไปตั้งไว้กลางแดดใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคหรือยังน้อง
โอเคหรือยัง
อุ๊ย
Okay. อันนี้คือต้นแตงกวานะคะ
เหมือนเราจะต้องแคะออกมา
ใช่ ก็ใช้ช้อนไง ช้อนนู่นนู่น
เออ เราต้องแคะออกมาเพราะว่าเมื่อกี้คุณพ่อกรดึงแล้วมัน
มันมีรากเหรอ
มันเอามันมันมันมีรากอะระหว่างที่มันยังไม่ไม่อะไร
มีหอยทาก
เดี๋ยวคืนนี้ฝนตกพอดี หอยทากยิ้มเลย
หอยทากยิ้มเลย อันนี้เราก็เราก็ใส่ไปในนี้พรุ่งนี้มันก็น่าจะบอกว่า อันเนี้ย
นี่นะคะ ตอนนี้ผักแตงอันนี้แตงกวาเนาะเริ่มขึ้นมาแล้ว
A few moments later.
นี่นะครับ นี่คือผักบุ้งของเรา
อ๋อ
ผ่านไปสี่วันแล้ว
อ่า นี่นะคะ เริ่มงอกออกมาแล้ว ดูสิ
เขาบอกว่ากี่วันนะ พาออกไปตากแดด
สิบวัน
อ่า
สิบวันมันจะมีใบขึ้นมาแบบแบบเนี้ยแบบเนี้ย ขึ้นมาสูงกว่านี้
ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นที่เราปลูกไว้มันมีถั่วฝักยาว
อ๋อนี่ต้นอะไรบ้างจำไม่ได้แล้วเนี่ย
นี่ อันนี้ถั่วฝักยาวนะ
อ่า
ถั่วฝักยาวก็หนึ่งสองสามสี่หลุมที่จะขึ้นมานะครับ
อ่า แล้วก็อัน
ไอ้พวกนี้ไม่รู้เลยจำไม่ได้แล้ว
นี่นะคะ ผักบุ้ง
ผักบุ้ง เราให้ตากแดดนะครับ
โอเค นี่ค่ะก็คือผักบุ้งล็อตที่สองที่แม่ไม้เพาะไปเมื่อสามวันที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะแตกใบแตกหน่อขึ้นมาจากดินแล้วใช่
นี่นะครับ ต้นแตงกวาของเรา
ครับที่น้องดีเจปลูกคือตอนนี้เนี่ยกำลังจะได้กินแล้ว เพราะว่ามันนี่ มันออกดอกแล้วอยู่นะ
ใช
นี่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 
่
แล้วก็ดอกเห็น
ออกดอก
อ๋อ
ไหมโอ้มันออกเยอะนะเนี่ย
ใช
ออกดอกแล้วมีแมลงมาเยอะด้วยนะ
่
มันต้องผสมเกสรไง
ใช่
ใช่
แล้วก็ตรงเนี้ยเห็นไหมคือต่อไปเนี้ยไม่ไม่รู้ว่าจะกินทันหรือเปล่า
อืม
เพราะมันออกแบบทุก ๆ ตาเลย
ออกเยอะมาก
ใช่
พ่อกรใส่ปุ๋ยยังเนี่ย
ใส่ใส่ปุ๋ยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยคอกอีกทีหนึ่งปุ๋ยคอกคือขี้งัวนั่นแหละ
อ๋อ โอเค
อ่า
อันนี้นะคะก็
ผักบุ้ง
เปปเปอร์มินต์นี่ก็โหแตกไวมาก
ก็มิ้น
แต่มันหอมนะ
หอมมากหอมเหมือนหมากฝรั่งเลยอ่ะ
หอมอันนี้หอมหอมเป็นหมากฝรั่ง
ใช่
ตอนแรกเขานึกว่าสาระแหน่ ตอนแรกพ่อกรนึกว่าสาระแหน่แต่จริงๆเฮ้ยไม่ใช่
มันเปปเปอร์มินต์
สาระแหน่กับเปปเปอร์มินต์นี่คนละอย่างกัน
อ่ะอันนี้ อันนี้คือเปปเปอร์มินต์ใช่ไหม
ใช่
มันเหมือนใบแมงลักแต่อันเนี้ยคือสาระแหน่
อ่า สาระแหน่
นี่
หอมเหมือนกันแต่หอมแบบ
เออหอมคนละแบบ
ยังไงไม่รู้ แต่ก็ตอนนี้ที่ออกดอกนะ มันไม่ใช่แค่นี้ มันมีต้นนี่ด้วย
มะเขือเทศ
มะเขือเทศซึ่งก็แบบว่าออกดอกแต่ว่ามันเหี่ยวไม่รู้ไปนะ
ว่าทำไมปลายมันเหี่ยวอ่ะเออ
นั่นเองแดดร้อนหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ย อันนี้
รดน้ำยังเนี่ยยังไม่ได้
อย่าไปจับสิ
นี่
รดน้ำเลย
พ่อกรรดแล้วเมื่อเช้า นี่เห็นไหมมันเริ่มออกเป็นพวงเห็นไหม
นี่
ใช่
อ่า
น่าจะเชอรี่ไหมตกลง
แต่เอานะปลูกกินเอง
ใช่
อืม
แล้วต้นต้นเล็กนี่ก็จะออกแล้วเห็นไหม
อืม
ต้น
ดูผักบุ้งที่ปลูกในกระถางด้วย
ครับ
อันนี้ผักบุ้งแม่ไม้ที่ลงกระถาง ส่วนผักบุ้งน้องดีเจ
ส่วนบุ้งต้องดีเจ
แม่ว่ากินได้แล้วเหอะ
ไม่ไม่ไม่ต้องรออีกประมาณสิบวัน
มันไม่โตแล้วอ่ะพ่อกรณ์พ่อกรณ์ไม่ใส่ปุ๋ยมันเลยอ่ะ
เออ มันไม่โตเลยอ่ะ จริง ๆ นะ
ใช่ มันเท่าเดิมอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะ
ถ้าถ้าคือถ้ามันมันมันแทงยอดมาเหมือนตัวเนี้ย
เออ
เออ อันเนี้ยโอเคไง แต่มันเหมือนกับว่ามันหนาแน่นเกินไปแล้วมันไม่เอาไม่รู้จะเอาสารอาหาร
ไม่ใช่ไม่โตเพราะไม่มีปุ๋ยเลยอืม
ไม่มีปุ๋ยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยววันนี้ลองใส่น้ำปุ๋ยสิบห้าสิบห้าดูนะ
ใส่นิดเดียวนะ อย่าใส่เยอะ มันเดี๋ยวมันใบมันไหม้
อืม ใช่ใช่
อ่ะ อันนี้กะเพราก็ได้เก็บกินผัดไปแล้วนะคะ หลายรอบ อันนี้ก็ใบโหระพา
ใช่
เฮ้ย แต่ว่าทำไมผักชีแม่ไม้ใบเหี่ยวหมดแล้วอ่ะเฮ้ย
นั่นดิ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะก็เลยถามเหมือนกัน
พ่อกรณ์ ดูสังเกตที่ยอดมันอ่ะ
เออ
มันโดนกินใบอ่ะ
ตอนนี้ประมาณเจ็ดวันเจ็ดวันนี้ได้กินแน่ แล้วก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ย วันหนึ่งวันหนึ่งน่าจะออกผลประมาณแบบ
เยอะๆเลย
เจ็ดถึงสิบลูก ซึ่งซึ่งอาจจะกินกันไม่ทันนะครับ
อืม
ก็จะต้องแช่ตู้เย็นหน่อย
อืมโอเค
แต่นี่ก็ก็เป็นการปลูกเองนะครับ อ่าภูมิใจไหม
ภูมิใจครับ
อ่า ต่อไปจะปลูกอะไร
ปลูกผักบุ้ง เอ้ย ไม่ใช่ ปลูกกวางตุ้ง
นั่นไงกวางตุ้งแม่ใส่ในนั้นน่ะ
เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวต่อไปพ่อกรจะชวนน้องดีเจเนี่ยปลูกผักที่ไม่ต้องใช้ดินด้วย
อืม
อันนี้วิทยาศาสตร์เป็นการประยุกต์เรียนได้นะครับ
อือฮึ
อ่า เดี๋ยวถ้าเก็บกินได้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะมา
โอเค
ให้ดูกันบาย
บาย
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ